สวัสดีค่ะ Poraya ค่ะ วันนี้เราคุยเรื่องน้ำมันหอมระเหยเป็น Blend Essential Oil ตัวนี้นะคะ Tamer ค่ะ Tamer เป็น Digest Sense เวอร์ชั่นเด็ก มันประกอบด้วย Spearmint Peppermint Ginger Black Pepper แล้วก็ Parsley Seed มันก็คืออ่า Spearmint มันเป็นมันเป็นใบโหระพาของทางยุโรป แล้วมันก็มีสรรพคุณในเรื่องการช่วยย่อย peppermint ก็จะมีสรรพคุณเรื่องแก้วิงเวียน ช่วยย่อยเหมือนกัน Ginger ขิงมันก็มีสรรพคุณเรื่องของการช่วยย่อย ช่วยท้องอืดท้องเฟ้อ มีแก๊สในท้องใช้ขิงได้ แล้วก็ black pepper black pepper ก็เป็นพริกไทยเนาะพริกไทยเม็ดดำๆเนี่ยค่ะ เขาจะใส่ในพวกเครื่องพะโล้ มันเป็นเครื่องยาสมุนไพรจีนเปอร์มันมี essential oil เนาะ มันก็จะช่วยเรื่องของการช่วยย่อยท้องอืดท้องเฟ้ออะไรพวกนี้เหมือนแล้วก็จะมีตัว parsley seed parsley seed เป็นผักชีฝรั่งที่ช่วยเรื่องของระบบการย่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัว Tamer เนี่ย มันก็จะเหมาะสำหรับเด็ก เพราะว่ามันผสมน้ำมันมะพร้าวอยู่ในนี้และถ้าเป็น peppermint เนี่ย มันจะแรงเกินไป มันใช้กับเด็กไม่ได้เลย Spearmint จะดีขึ้น แต่ก็ยังใช้กับเด็กทารกไม่ได้ ใช้กับเด็กที่โตขึ้นมาหน่อย ห้าหก ขวบได้นะ แต่ว่าตัว Tamer เนี่ยใช้กับเด็กแบบ infant ได้เลย แล้วก็ใช้กับคนท้องได้ สูตรที่เขาผสมมาเนี่ยผสมให้มันอ่อนอยู่แล้ว อย่างที่บอกว่ามันมีฤทธิ์เหมือน DigestZen แต่ DigestZen เนี่ยเอ่อมันให้ส่วนผสมที่เข้มข้นกว่า แล้วมันก็ทานได้สำหรับผู้ใหญ่สำหรับเด็กแนะนำตัว Tamer ตัวนี้เลยนะ เอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างก็สมมุติเรากินข้าวเยอะ กินข้าวเยอะเกินไปหรือกินเร็วเกินไปทำให้เขานอนไม่หลับ เพราะว่ามันอึดอัดอาหารไม่ย่อยพวกนี้ Tamer เนี่ยค่ะทาที่ท้องรอบสะดือทาไป หรือว่าเด็กที่มีแก๊สในท้องร้องไห้ แล้วก็เขาพูดไม่ออกและสันนิษฐานว่าอาจจะมีแก๊สในท้องทาที่ฝ่าเท้าค่ะ ใช้ได้สำหรับเด็กอ่อน baby เลย ใช้ได้ตัว Tamer เนี่ยเขาผสมมาให้มันอ่อนมากแล้วก็เหมาะสำหรับเด็ก แต่ว่าผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ นอกจากเรื่องของท้องเรื่องของการย่อยแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยเรื่องของการเมารถเมาเรือ ต้องไปเที่ยวไกลๆหรือนั่งรถนานๆเนี่ย เด็กก็จะมีอาการเบื่อแล้วก็อาการเวียนหัว เด็กหรือผู้ใหญ่ก็ใช้ทาที่จมูกได้ ใช้ คือมันมีฤทธิ์อ่อนมาก เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ระคาย ทาที่จมูก ใช้สูดดมนะคะ มันก็จะทำให้อาการวิงเวียนเนี่ยดีขึ้น แล้วก็สดชื่นขึ้นด้วยตัวผักชีล้อมเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ uplifting ทำให้เรา สดชื่นขึ้นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น อีกคนหนึ่งที่ใช้ได้คือคุณแม่ที่มีอาการ morning sick แพ้ท้องตื่นขึ้นมาแล้ว วิงเวียนไม่อยากอาหารอย่างเงี้ยอันนี้ช่วยได้ช่วยเรื่องการแพ้ท้องตอนเช้าวิงเวียนเนี่ยให้คุณแม่ทาสูดดมนะคะแล้วก็ทาที่ใต้จมูกสูดดมแล้วก็ทาที่ต้นคอมันก็จะทำให้อาการดีขึ้นเรียกว่ามันอ่อนโยนมากๆเลยสำหรับคนท้องใช้ได้สำหรับเด็กเล็กๆใช้ได้แต่แนะนำเด็กเล็กๆนะคะไม่ทาท้องนะคะทาที่ฝ่าเท้าเพราะฝ่าเท้าเนี่ยมันเป็นศูนย์รวมของเส้นประสาทนะเวลาทาเข้าไปเนี่ยมันจะซึมเข้าไปผ่านเส้นประสาทได้เลยนะคะก็ไปทำงานกับร่างกายไปทำงานกับส่วนที่เรามีปัญหาได้ในทันทีแนะนำไว้ค่ะ Tamer เนี่ยเหมาะสำหรับเด็กๆมากๆแต่ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ก็จะช่วยเรื่องของปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อทานมากอาหารไม่ย่อยแล้วก็ช่วยเรื่องของวิงเวียนวิงเวียนจากการเดินทางหรือว่าเมารถเมาเรืออะไรพวกนี้นะคะอันนี้ทาทาได้สูดดมได้สำหรับผู้ใหญ่และเด็กแล้วก็สำหรับคุณแม่ที่ที่มีอาการแพ้ท้องทานข้าวไม่ได้ได้กลิ่นอะไรก็จะอาเจียนอันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันฝาก Tamer ไว้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามพี่พอทำธุรกิจ ดอทเทล่า แล้วก็หาสมาชิกในการที่เราจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็เป็นการบอกต่อในสิ่งที่ดีๆด้วยนะฝากไว้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ทาง ไลน์ แอดนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้ฝากกด subscribe ให้ด้วยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ